สวัสดีครับ วันนี้เฮียจะมา ทำการ กดงานนะครับ ด้วยมือถือ Poco นะครับ ตัวนี้ นะครับ Poco F4GT กด lineman นะครับ ดูว่าจะเป็นยังไง กดประมาณครึ่งวันนะครับ ตรงไหนไม่มีงานต้องขยื่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้งานน้อยจริงๆ นะครับ ตรงไหนไม่มีงานต้องขยื่นต้องขยับทันที นะครับ อย่าอยู่นาน อย่าซอยนาน แม่งปวดนิ้วไม่ไหว โอเค เดี๋ยวไปรับชมได้เลยนะครับ
เวลาจะกดนะครับ ให้เรานี่ปิดภาพเคลื่อนไหวเฉยๆนะ ให้กดมาที่ประวัติแล้วเอานิ้ว จิ้มไปคำว่าคัดลอกเลขคำสั่งซื้อเนี่ยตรงนี้ นะครับ ตรงนี้คือจุดที่จะต้องกด ปุ่มแรก นะครับ งานน้อยครับ เมื่อกี้เพิ่งเด้งมางานเดียวเอง
นะครับเทสดู ปิดภาพเคลื่อนไหวเฉยๆตอนนี้แล้วก็ปรับตัวพวกขนาดตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ย ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแค่นี้เองไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องเลย นะครับ DPI ไม่ได้ปรับอะไรก็ไม่ได้ปรับที่
เด้งมา2งาน10นาที แม่งมีผลจริงๆระยะจากเราถึงร้านเนี่ย กูย้ายมา3ที่ มันกดไม่ลง แยกเกษตรนี่กดยากจริง นะเอาไม่ลงจริงนะ เนี่ยกว่าจะได้ใช่แม่งไม่ใช่ง่ายๆเลย คือก็ พอสมควรแหละ อย่างรอบนอกอย่างเงี้ยอย่างแถววงเวียนบางเขนอย่างเงี้ยโอ้โหงานน้อยมากแบบ คือถ้าแบบนั่งซอยไป10 นาทีก็เด้งมางานเดียวอย่างเงี้ย หรือเด้งมา2 งาน ปัจจัย <coughs> ในส่วนของ ร้านถึงตัวไรเดอร์เนี่ยมีปัจจัยมาก ปัจจัยตัวนี้เข้ามาเกี่ยวมากว่าใกล้สุดมีสิทธิ์ได้เห็นงานแน่ๆ นะครับ ห่างไปอีกคนแรกคนที่อยู่ใกล้สุดกดได้ยังไงคนห่างไปก็ไม่เห็นงานแน่ๆต่อให้เห็นงานก็วาบ นะครับปัจจัยนี้เกิดขึ้นได้เยอะมากๆร้านยังไม่กดรับงานให้ตูเลยนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเฮียไปรับงานก่อน กาแฟพันธุ์ไทยวิภาวดีรังสิต32คือแน่ๆแหละคือการเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่มีงานเยอะ นะครับ มันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เรา มีงานได้ง่ายขึ้น ได้กาแฟพันธุ์ไทยนะครับแซนด์วิชทำมือ แซนด์วิชทำสด5 คู่ ก็ไม่นานหรอกประมาณ20 นาทีนะครับเพราะว่ามันก็ดีอ่ะมาก่อน Shopee นะครับ Shopee มาหลังเราก็ รอไปอีกนะครับเดี๋ยวเฮียไปส่งงานก่อน อย่างวาร์ปอ่ะ กว่าจะได้ฮะ คาซาลาปิน นะครับลาดพร้าวฮิลนะครับตัวนี้นะครับ กดยืนยันนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน คือก็ไม่ใช่ว่าแบบพอคุณได้เครื่องแรงมาปุ๊บแล้วแบบกดติดเลยกดติดเลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า เครื่องเราก็ยังเป็นเครื่องเดิมๆอยู่จังหวะนิ้วก็สำคัญพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน KFC The Jazz นะครับ อันนี้เป็นงานของคนมีกล่องเท่านั้นนะครับถึงจะได้งาน ถึงจะเห็นโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนไม่รู้ไปส่งไหน โอ้2 กิโลเอง42 บาทเองโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ <coughs> มานะครับ ได้งาน KFC มาถึง The Jazz แล้ว ดูออเดอร์สิเยอะไหม นะครับโอ้มีแค่169 บาทเท่านั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองงานก่อน นะครับ KFC
8 กิโลแม่เจ้า โชคชัย ลูกชิ้นปลา งานตัดเครดิตซะด้วยไปส่งไหนวะนี่ นวมินทร์ โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน
ก็มาแยกเกษตร เพราะว่าเมื่อกี้ ส่งเจ๊อ้วน ต้องมาแยกเกษตรเพราะว่าเมื่อกี้ นวมินทร์อ่ะเงียบมาก ต้องหนีมาแยก กลับมาแยกเกษตรอีกแล้วอ่ะแม่งเมื่อกี้ส่งนวมินทร์เสร็จอ่ะพูดเงียบเลยก็เลยยอมดีกว่า10 นาทีวิ่งเข้ามาเรื่อยๆร้อนก็ร้อนร้อนแบบโอ้ร้อนไปไหน แต่ข้าวมันไก่เจ๊อ้วน นะครับ บวกข้างในบวก7 บาท นะครับ เดี๋ยวเราส่งยืนยัน ลูกค้าก่อน ยืนยันไปรับอาหาร ก็ถือว่า คืองานแม่งน้อยจริงรอบนอกทุกแอปจริงๆนะเพราะว่าโรบินที่เฮียวิ่งก็เงียบ ไลน์แมนมาอันนี้ก็เงียบนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน ได้แล้ว นะครับพี่กรณ์มอเกษตร ก่อนหน้านี้กดไม่ติดเลยเมื่อกี้เข้าไปเคลียร์แอปนู่นนี่นั่นพอเข้ามาหน้าปุ๊บหน้าพี่กรณ์เด้งขึ้นมากดติดซะงั้นน่ะงงยอด400กว่าบาท ไอ้ก่อนหน้านี้กูตั้งใจกดไม่ติดเลย พอนี้เด้งขึ้นมาปุ๊บอ่ะติดซะงั้นอะไรวะ งงปะงงเนี่ยเครื่องถามว่าร้อนไหมก็ร้อนอยู่แหละเพราะแดดแม่งร้อนด้วย แล้วก็ Snapdragon ก็รู้อยู่แล้วว่ามันร้อนแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน โอเคนะครับวันนี้ก็จบการ ใช้ Poco F4 GT ในการเทสกดงานนะครับ วันนี้ยอดอยู่ที่ประมาณ 500 นิดหนึ่งนะครับรอบสุดท้ายได้งานส่งของ60กว่าบาท โอ้กว่าจะเดินมารับเพราะมันเป็นห้าง นะครับ 516 บาทนะครับตัวนี้ นะครับ ถือว่า คือนั่นแหละ มันก็อาจจะไม่คือความสุดอ่ะมันสุดอยู่แล้วด้วยสเปคของมัน นะครับแต่ว่าในความของที่เป็น ROM แล้ว ROM ของ Poco ที่เป็น ROM เดิมมันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าซื้อช่วงก่อนหน้านี้ที่เฮียแนะนำให้ซื้อเช่นพวกแถมแท็บเล็ตอ่ะแถมทีวีใช่ป่ะ แถมนาฬิกาอันเนี้ยคุ้มนะครับเพราะว่าราคา19,000เองแม่งได้ของแถม 15,000นะครับแล้วก็ใน พอหลังจากโปรโมชั่นแล้วมันจะเหลือ 20,000 กับ 990 บาท นะครับ ถามไหมมันก็ยังคุ้มเพราะว่า1ถ้าคุณเอามาใช่ป่ะแล้วมันเริ่มกดยากขึ้นเรื่อยๆคุณก็ไปโมก็เปลี่ยน ROM เป็น ROM อื่น ทำง่ายมันไม่ยากครับเรื่องการเปลี่ยน ROM ในของมือถือสมัยนี้นะครับ ที่รับจ้างก็เยอะแยะไป หารีวิวดีๆหารีวิวดีๆนะครับ ลองหาไปหาในกลุ่มไปหาในช่อง เจ็ดเด็กส่องแกงก็ได้นะครับไปถามเขาก็ได้ นะครับเฮียทำเองไม่ได้รับทำนะครับก็มั่วๆไปคือไม่ได้มั่วหรอกก็คลิปอะที่เขาใน YouTube อะมันจะมีอยู่ไม่กี่ช่องที่เขาทำให้ดู 1ปลดล็อกนะครับปลดล็อก MIUI นะครับปลดล็อกเสร็จลง TWRP พอลง TWRP ได้เสร็จปุ๊บไปหาแฟลชไดรฟ์ที่มี OTG นะครับแฟลชไดรฟ์ที่มี OTG ซื้อมาอย่าลืม format ก่อน format ให้เป็นไฟล์แฟลชนะครับ format เสร็จปุ๊บก็ไปหาดาวน์โหลดพวก ROM เอาง่ายๆเฮียเชียร์ ROM Pixel OS นะครับ Pixel OS เลยนะไม่ใช่ Pixel Independent หรือExtender ก็ได้นะครับ ลงมาลงแค่นั้นเองก็ใช้งานได้ปกติแล้วไม่ต้อง root นะครับลงแต่ ROM อย่างเดียว โอเควันนี้เฮียก็มากดงานให้ดู นะครับไม่ยาก โอ้ไม่ใช่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับงานมันน้อยงานมันน้อย งานมันน้อยมันทำให้คู่แข่งมันเยอะมากๆนั่นเอง นะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง AMTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ